สถาบันอันร่มเย็นหล่อรวมเป็นใจเดียว
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่านนะครับ ผมขอให้นักศึกษานะครับ วันนี้จบการศึกษาไปแล้ว เวลาทำงานในอนาคตหลังจากนี้ ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับคิดถึงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของพวกเรานะครับ ผมไม่ค่อยห่วงในเรื่องของความรู้ความสามารถ ที่นักศึกษามีอยู่ณตอนนี้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่แน่นอน เพียงแต่ผมอยากจะฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม ขอให้บัณฑิตทุกท่านนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพของตนเองนะครับ ให้คิดถึงผลที่กระทบกับสังคมและประเทศชาติให้มากๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม อันนี้ผมขอฝากของทุกท่านไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ เมื่อทำงานในช่วงแรกนี้ ทุกท่านจะมุ่งมั่นกับการทำงานค่อนข้างมากเลย อยากให้ทุกท่านนะครับคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพ ดูแลสุขภาพกันให้มากๆด้วยนะครับ เพราะว่าร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นี้ จะมีผลโดยตรงนะครับกับการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ขอฝากทุกท่านไว้เท่านี้ครับ โชคดีครับทุกท่านครับ